ครับ พวกเรา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีสองทับสอง จะมาศึกษาเรื่อง ประวัติ วัดบ้านหนองดุม หนึ่งเด็กชายกรินบุญมณี สองเด็กชายลิขิต สมัญญา สามเด็กชายกิติศักดิ์บุราคร สี่เด็กชายวุฒินันท์ ทองคำ ห้าเด็กชายวัฒนชัยสอนสุข หกเด็กชายจักริน สันทาใน เจ็ดเด็กชายจิรศักดิ์สอนศรี และผมเด็กชายกิติพันธ์ต่างทอง
กับเด็กชาย
กับเด็กชายชวินคงนนกอก
เป็นผู้ถือกล้อง
เป็นผู้ถือกล้อง
บอล
ครับ
กดปุ่มที่เดิมกดปุ่ม กราบ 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 อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
เอาเลยมั้
นมัสการครับหลวงพ่อ
เออมันตาว่าจังไดล่ะมึงจัง
ความเป็นมาของวัดป่าประวัติเป็นเกิดขึ้นได้ยังไง
ความเป็นมา ของวันมาวัดป่านี่ก็
เบิ่งสมุดก่อนจักหน่อย
ฝังศพผีศพหยังเออ หลายร้อยศพหลายพันศพตายโหงตายหาตายหยังก็เอามาฝังถิ่มหมดแหละสมัยก่อนโบราณโบราณ อืมแต่ปู่แต่ย่า คนฝังนิยมฝัง อืมฝังเนี่ยก็จะขุดเอากระดูกเนี่ยไปเผาทำบุญทำกุศลอะไรคนมีฐานะร่ำรวยก็จะ เอ่อทำโลงสวยๆใส่โกศใส่อะไรลากไปเผา เออทำไปตามคือคนแหละ เกิดพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เพิ่นสร้างวัดขึ้นมา บุกเบิกอะ อาจารย์แท้เป็นคนบุกเบิก มาเริ่มสร้างวัด จากนั้นอาจารย์แท้เพิ่นก็ ออก ออกไปทางอื่นเพิ่นก็ไปทางอื่นบัดนี้ก็เพิ่นก็ได้นิมนต์ อาจารย์มีอาจารย์บุญมี นันทสีโล มาอยู่วัดคำวัดคำว่าวันนี้ก็ อาจารย์บุญมีก็อยู่ได้หลายปีเติบกับเพิ่นก็ศึกษาลาเพศ วันนี้ก็ อาจารย์นั่นที่เพิ่นมาอยู่แทน เพิ่นก็ศึกษาลาเพศอีกวันนี้ก็อาจารย์ดำอาจารย์ถ้ำบัด เออมาอยู่ หอดมือ
สวัสดีครับ พวกเรา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีสองทับสอง
เอาเลยมั้
นมัสการครับหลวงพ่อ
เออมาถามว่าจังไดล่ะพวกเจ้า